สวัสดีครับทุกคนแล้วขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยหรือว่า Double Clutch Podcast นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงทางด้านของ แอล เอ Lakers ครับ ทีมยักษ์ใหญ่จากเมือง แอล เอ นะว่าทางด้านของ แอล เอ เนี่ยต้องการผู้เล่นคนไหนจากตลาด Buyout มาบ้างนะครับ ถึงน่าจะเหมาะสมกับทีมและน่าจะช่วยทีมได้นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเข้าไปฟังกันเนี่ยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราเยอะๆด้วยนะครับ ซึ่งใน list นี้เนี่ยครับก็ต้องบอกเลยว่ามี สอง คนด้วยกันครับ ที่ทางด้านของ แอล เอ Lakers เนี่ยดูแล้วเฮ้ยน่าเอามาเสริมทัพเหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันคนแรกก่อนเลยดีกว่าครับ ว่าคนคนนั้นคือใครฮะ แล้วคนแรกที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือทางด้านของโกรันดรากิชนั่นเองนะครับ เรียกว่าทางด้านของโกรันดรากิชเนี่ยโอ้โหมีประสบการณ์ในด้านการเพลย์ออฟมาอยู่แล้วแน่นอนนะครับ เพราะว่าสามารถร่วมทีมกับทางด้านของฮีทเนี่ยครับไปถึงใน NBA Finals ได้แล้วด้วย แล้วในปีนั้นเนี่ยก็คือเจอกับ Lakers เนี่ยครับในปี สองพันยี่สิบ นั่นเองเนาะ โดยที่ตัวของเขาเองเนี่ยนะครับจริงๆแล้วไม่ได้เล่นมาตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับวันที่ ยี่สิบห้า เลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาน่าจะเป็นผู้เล่นที่รอทีมที่เหมาะสมกับเขาซะมากกว่านะครับ แล้วคำถามก็เกิดขึ้นครับว่า เอ๊ะทำไมทางด้านของโกรันดรากิชเนี่ยถึงดูแล้วน่าจะเหมาะกับ Lakers นะครับ ก็ต้องบอกอย่างหนึ่งเลยว่าทางด้านของ Lakers เนี่ยไม่ค่อยมี point guard ที่เป็น backup นะครับที่น่าเชื่อถือหรือว่าน่าไว้วางใจได้เท่าที่ควรครับอ่ะถ้าเราตีทางด้านของ Russell Westbrook เป็น point guard ใช่ไหมปุ๊บ แล้ว backup เขาเนี่ยโอ้โห มันก็ไม่มีตัวถือบอลดีๆ หรือว่าตัวสร้าง play ดีๆ ผมว่าทางด้านของโกรันดรากิชเนี่ยครับน่าจะมาช่วยเสริมตรงนี้ในชุด สอง ได้ดีนะ รวมถึงถ้าเล่นพร้อมกับ lebron james เนี่ยก็น่าจะช่วยลดเปอร์เซ็นต์ถือบอลของ lebron james ให้เจมเนี่ยไปเล่น off ball ได้มากขึ้นด้วย ทีนี้ก็แล้วแต่การสร้างสรรค์ของทีมเลยครับว่าเฮ้ยทางด้านของดรากิชหรือว่าทางเจมจะเล่นยังไงบ้างนะ เมื่อเขาลงสนามพร้อมกันถูกไหมครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยประสบการณ์ที่ทางด้านของดรากิชนะครับเคยเล่นกับ ball dominant นะครับหรือว่าคนที่ถือบอลเยอะอย่างจิมมี่บัตเลอร์มาแล้วเนี่ยก็น่าจะแสดงให้เห็นนะครับว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะเขาน่าจะเล่นร่วมกับ lebron james ที่เป็นคนที่ถือบอลเยอะด้วยกันได้ ส่วนหนึ่งเลยเนี่ยนะครับก็คือในช่วงที่แกเล่นอยู่ที่ไมอามี่ฮีทกับจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยครับสองปีเนี่ยทางด้านของดรากิชนะครับมีการยิงเปอร์เซ็นต์สามแต้มอยู่ที่ สามสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งนั่นก็ถือว่าดีนะครับถ้าเทียบกับเวสต์บรูคเนี่ยตอนนี้ที่อยู่แค่ประมาณ สามสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะทางด้านของโค้ชหรือว่าทางด้านของทีมก็น่าจะเลือก scheme หรือว่า roster ที่เหมาะสมและยืดหยุ่นมากขึ้นนะให้กับทางด้านของทีมได้ดีนะครับแบบอ่ะถ้าต้องการการ drive เข้าวงในก็อาจจะใช้ทางด้านของรัสเซลเวสต์บรูคหรือว่าถ้าต้องการยิงวงนอกและ space พื้นที่ให้เจมเนี่ยก็อาจจะต้องใช้โกรันดรากิชนะครับ closing line up หรือว่า line up ในแต่ละสถานการณ์ต่างๆเนี่ยน่าจะยืดหยุ่นได้มากขึ้นเนาะแล้วก็จะได้มีตัวถือบอลอย่างดรากิชด้วยนะ แล้วด้วยทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยครับ พอดูแล้วเออ ก็น่าจะเหมาะสมสำหรับ แอล เอ Lakers อยู่ไม่น้อยนะครับ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับบอร์ดบริหารแล้วฮะ ว่าเขาจะมองตรงนี้ยังไงนะฮะ อันนี้แหละคือเรื่องที่น่าสนใจเนาะ และคนต่อมานะครับ ถ้าเกิดการ buyout ขึ้นมาจริงๆ ผมว่าน่าสนใจครับ นั่นก็คือทางด้านของ Gary Harris นั่นเอง ในซีซั่นนี้นะครับ Gary Harris เล่นอยู่กับ Magic เนาะ แต่อาจจะไม่ค่อยได้ลงเยอะมาก แล้วก็เป็นตัวสำรองนะครับ เพราะว่าไทม์ไลน์ของเขาเนี่ยไม่ค่อยตรงกับ Magic ที่พยายามจะปั้นเด็กนั่นเอง ถึงอย่างนั้นก็ตามครับ ทางด้านของ Harris ยังมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า แต้มต่อเกม รวมถึงมีการยิง สาม แต้มอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เรียกว่าดีที่สุดในรอบ หก ปีของเขาเลยนะ ทีนี้ถามว่าอีกเรื่องนึงเนี่ยที่ทำให้เลเกอร์อาจจะมาหยิบเอาตัวเขาไปก็ได้ในตลาด Buyout เนี่ยครับ ก็คือการที่แกครับเป็นผู้เล่นที่ defend ได้ดีนะครับ ทั้งการป้องกันปีกนะหรือว่า small forward รวมไปถึงป้องกันตำแหน่งการ์ดด้วย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทางด้านของ Gary Harris น่าจะไปช่วยทางด้านของ แอล เอ Lakers ได้พอสมควรเลยครับ ทั้งการ defend ได้แล้วก็สามารถยิง สาม แต้มได้ด้วยเนาะ แล้วถ้าลองคิดเล่นๆนะครับ ถ้า Gary Harris ได้มา Lakers จริงๆเนี่ย สิ่งที่น่าสนใจคือแกน่าจะขึ้นไปเป็นตัวจริง หรือว่าการ์ดตัวจริง คู่กับ Russell Westbrook ได้เลยนะครับเนาะถ้าเราตีว่า Westbrook ยังเป็นตัวจริงต่อไปนะครับ ถามว่าทำไมครับ เพราะว่าถ้าเราไปดูตำแหน่งการ์ดคนอื่นเนี่ยครับ อย่างมาลิกมังนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเกมป้องกันอาจจะยังไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าแกทำแต้มได้ถูกไหมก็คือก็คือยิง สาม ได้ด้วยอะแต่ว่าเกมรับอาจจะยังไม่ดีหรือว่า ที เอช ที ที่อาจถ่างโซนมาให้ เอ ดี กับทางด้านของเลบรอนไม่ค่อยได้ เพราะว่า trait ในการยิง สาม แต้มของเขาเนี่ยอาจจะยังไม่ดีขนาดนั้น แต่เกมรับแกดีนะ หรือว่าทางด้านของ เอเวอรี่บลัดลีย์นะครับที่อาจจะตัวเล็กไปนิดนึงนะสูงหกฟุตสาม แล้วก็อาจจะมีอายุแล้วนะครับ ถ้าได้ทางด้านของ Gary Harris ที่สูงหกฟุตสี่ รวมถึงยังสดๆกว่าเนี่ยมาแทน ผมว่าน่าจะดีมากขึ้นนะครับเนาะหลายๆอย่างเนี่ยมันดูแล้วเฮ้ยเลเกอร์มีตัวที่ยิงได้ มีตัวที่ defend ได้ แต่ว่ามันอยู่ที่คนละคนไงแต่ว่าทางด้านของ Gary Harris เนี่ยนะครับก็เหมือนผนวก สอง คนเข้ามาอยู่ในร่างเดียวกันเนาะผมว่ามันน่าจะเป็นตำแหน่งหรือว่า roster ที่ put ลงไปใน starting lineup ได้พอดีพอสมควรเลยนะครับ ผมว่าเรื่องนี้แหละคือเรื่องที่น่าสนใจและเลเกอร์เนี่ยผมว่าก็น่าจะสนใจ Gary Harris ด้วยอยู่เหมือนกันนะ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์กันให้เยอะๆด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีฮะ